อ้าวอยู่เฉยๆเลย อ่ะ มีกระยิง อุ้ยมันตีลังกาให้ดูด้วย
สวัสดีครับพบกับพวกเราพาลูกเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พวกเราอยู่กันที่บึงฉวาก จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ไปดิเดินไปดิลูก
อยู่ที่พิพิธภัณฑ์แสดงสัตว์น้ำนะครับ ซึ่งมีแสดงทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับ มีพันธุ์ปลา มีสัตว์น้ำนานาชนิดไว้ให้เราได้รับชมกันมากมายหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับไปชมความสวยงามกันได้เลยนะครับ
ปลาสีดำ
ไปสิลูกเดิน นะ
ก็ยังเล็กเลย มาเลย ไม่ใช่
ปลาอะไรลูกอันนี้ปลาอะไร
อ้าว
เลี้ยวซ้ายไปลูก เลี้ยวซ้ายไป ทางนี้ชาย ตามมางี้ลูก สวยไหมสวยไหม
ไม่เย็นมากเลยอยากได้เลย พ่อตรงนี้เย็น
วางมือนะกี้
อ้าวอยู่เฉยๆเลย มีกระยิง
เอาใหม่เอาใหม่กำมือสองลูก กำไปกำไปเป่าแรงๆเป่า เออจับสองมือจับสองมือค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดว้าย ไม่ใช่ตา เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบว่าแบบทิ้งท้ายด้วยแบบให้เห็นว่า
ทั้งทั้งหมดมีกี่ลูกทั้งหมดมีกี่ลูก
เริ่มต้นเราก็ปลูก
สามนะไม่ใช่สี่
รำวง
สี่
ให้เขามีเสียงเพลง
อันนี้มันใหญ่ไปเราโยนไป ไปเลย ทันไหม ทันปะ ไม่ทันเราเริ่มใหม่นะโอเคปะ
มากเลยลูก อ่าสัมภาษณ์หน่อยไหนใครหัวหน้าหัวหน้าทีม
ลองเล่นลองเล่นลองเล่น อันนี้เก็บไป
ใครหัวหน้าทีม
นี้ ด้านนี้หัวหน้าทีมฝึกซ้อมกันอย่างไรบ้างคะ
เดี๋ยวเราเอาใหม่ดีอ่ะโอเคไหม เออเดี๋ยวเอานี้เก็บก่อน เดี๋ยวเราแบบง่ายเล่นอีกหนึ่งชุด แล้วพี่แจกเงินร้อนๆให้ไหมเอาปะ
ตั้งใจมางานนี้เลย
อันนี้เงินร้อนๆ
อบจจัดงานที่ไหนก็ทีมนางรำก็จะไปที่นั่น
นี่ เราก็จะมีแบงค์ออกใหม่
อ่า
และขอบคุณทางอบจนะ
นี่สุด
เหมือนไหมเหมือนแบงค์ปะ
คะที่มีกิจกรรมดีๆที่ให้นางรำอายุรวมกันแล้วเกือบพันปีมา
เหมือนแบงค์นะครับ นี่ไหม ใช่แบงค์ไหม อันนี้แบงค์นอก
สนานกันค่ะขอบคุณมากนะคะ
อันนี้แบงค์อเมริกา แต่อันนี้ใช้ไม่ได้
โอเค เดี๋ยว
อันนี้เราต้องเสกก่อน
นี่ใครเดี๋ยว
เวลาเสกถึงว่าเรา
ใครอายุ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบึงฉวากในทริปนี้ มีปลาให้ดูมากมายหลากหลายสายพันธุ์กันเลย ใช่ไหมครับ และมีกิจกรรม ให้เราได้เล่นกับตัวตลกด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ให้เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ว่าทริปต่อไปเราจะไปที่ไหนกัน สวัสดีครับ